หากวันนี้คุณไม่มีความสุข แล้วเมื่อไหร่ล่ะ คุณจะมีความสุข อย่าไปคาดหวังน้ำบ่อหน้า อย่าคิดว่าป้ายหน้าจะมีความสุขรอคุณอยู่ ลองคิดดูนะครับ โอกาสที่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะลอยตามลมมาที่บ้านของเราในขณะที่คุณกำลังนอนเอกเขนกอยู่นั้น มันมีโอกาสเป็นไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ลอตเตอรี่ใบนั้นจะถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น นับแล้วผมว่าเป็นโอกาสที่น้อยมากจริงๆ โอกาสที่มาถึงบ้านคุณยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะมีคนเฝ้ารอกันไปร้อยร้อยล้าน หากคุณนั่งรอนอนรอลอตเตอรี่ใบนั้น ชาตินี้คุณอาจจะได้ตายสักเสียก่อน ไม่ใช่กล่าวเช่นนี้เป็นการดูถูก แต่อยากให้หันกลับมาคิดกันว่า แม้ความสุขจะมีโอกาสมากกว่า แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนเช่นกัน คุณจึงไม่ควรคาดหวังกับความไม่แน่นอน และทำสิ่งที่แน่นอนกันดีกว่าไหมครับ ในเมื่อคุณต้องการความสุข คุณก็ทำตนเองให้มีความสุขสิครับ แต่โปรดระวังให้ดี เพราะความสุขที่คุณคิด อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้กับคุณได้โดยไม่รู้ตัว ทุกคนในโลกนี้ล้วนประสบความทุกข์กันทั้งนั้น ผู้ปกครองประเทศแม้มีอำนาจมากแต่ก็ทุกข์ในแบบของท่าน มหาเศรษฐีแม้มีทรัพย์มากก็ทุกข์ไปอีกแบบ คนมีความรู้ความสามารถก็ทุกข์ในแบบของเขาเหมือนกัน คนที่โง่เขลาเบาปัญญาก็ทุกข์ในแบบของเขา คนยากคนจนก็ทุกข์ในแบบคนจน ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็ทุกข์ในแบบของตนเช่นกัน ทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด มีข้อได้เปรียบอย่างไรก็ตาม ทุกคนก็ล้วนแต่มีความทุกข์กันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าพึงคิดว่าตัวเองเป็นคนทุกข์เพียงผู้เดียว มันเหมือนเป็นโรคเรื้อรังที่ยากจะรักษา สิ่งที่จะเยียวยาเพื่อบรรเทาความทุกข์ได้ ก็คือความสุขล่ะครับ แต่หลายคนหาไม่เจอว่าอะไรคือความสุข และอีกหลายๆคนที่แยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือความสุข ความสุขเริ่มต้นเกิดจากความคิด คำพูดและการกระทำของตัวเราเอง สิ่งใดที่คิดแล้วพูดแล้วทำแล้วไม่นำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ตนเองและผู้อื่นในภายหลัง สิ่งนั้นแหละก็จะนำความสุขที่แท้จริงมาให้คุณ หากสิ่งใดคิดไปแล้วพูดไปแล้วทำไปแล้วต้องมาเสียใจกันในภายหลัง และความสุขที่ได้ไปก่อนหน้านี้จะมีประโยชน์อย่างไรล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนบางกลุ่มก็ไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะมีผลเสียอะไรตามๆมา พวกเขาพอใจแต่ในปัจจุบันทั้งที่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งความทุกข์ในอนาคต พวกเขาพอใจในปัจจุบันทั้งที่รู้ว่ามันจะนำมาซึ่งความทุกข์ในอนาคต นั่นก็เป็นเพราะความเร่งด่วน คนเราเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคอย่างใดอย่างหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาคิดเป็นอย่างแรกก็คือการออกจากความทุกข์ แม้ว่ายาที่จะใช้รักษาจะมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพในอนาคต แต่เพื่อบรรเทาความทรมานในปัจจุบัน พวกเขาก็ต้องยอมกิน เพราะว่าตายพรุ่งนี้ดีกว่าตายในวันนี้ คนส่วนใหญ่คงคิดกันคล้ายๆกันนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน มันสร้างความเครียด มันสร้างความทุกข์ มันทรมานร่างกายและจิตใจเหลือเกิน หากคุณต้องการจะออกจากสภาพที่เลวร้ายอย่างเร็วที่สุด คุณอาจจะไม่เลือกเลยว่ามันเป็นวิธีที่ดีหรือไม่ เหมือนคุณกำลังจะจมน้ำ มีหมาเน่าลอยมา คุณก็ต้องคว้าเอาไว้ เมื่อวิธีการที่ใช้ไม่ใช่วิธีที่ดีพอ พลังลบล่ะครับ ย่อมจะเกิดขึ้นมา และดึงดูดสถานการณ์ที่เลวร้ายตามมาเรื่อยๆ คุณได้แต่รอและคาดว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้น ในขณะที่คุณไม่ได้สร้างพลังบวกเพื่อรองรับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ผิดหรอกครับ ที่คุณจะคาดหวัง แต่การทำสิ่งเดิมๆ ก็ย่อมได้รับผลแบบเดิมๆ ฉะนั้นแทนที่เราจะรอให้ความสุขติดต่อกลับเข้ามาหาเรา เรามาสร้างความสุขให้เกิดขึ้นตอนนี้เลยดีกว่าไหมครับ เรื่องอะไรที่เป็นความสุขก็นึกถึงเรื่องนั้นเลย พูดอะไรแล้วมีความสุขก็พูดเลย ฟังอะไรแล้วมีความสุขก็ฟังสิ่งนั้นเลย ดูอะไรแล้วมีความสุขก็รีบๆดูสิ่งนั้นเลยสิครับ ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำสิ่งนั้นเลยทันที ตราบใดที่สิ่งเหล่านั้นช่วยให้เกิดพลังบวก ให้เกิดความสุขแก่เราตามมาได้ ใจที่แห้งเหี่ยวหมดกำลังก็จะฟูฟ่องชุ่มชื่น มีกำลังที่จะทำให้เราอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไป บอกลาความทุกข์ที่ถาโถมดีกว่าครับ ด้วยการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในใจของเราปัจจุบันวินาทีนี้ ลองเดินไปที่หน้ากระจก แล้วฉีกรอยยิ้มให้ตนเอง ยิ้มแยะๆ ยิ้มใสๆ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะออกจากความทุกข์ได้โดยไม่ต้องเสียสตังค์ เชื้อโรคตัวเดียวที่ยังแพร่กระจายไปทั่วร่างกายเราได้ รอยยิ้มน้อยๆนี้ก็จะแพร่พลังบวกไปทั่วทั้งจิตใจและร่างกายของคุณได้เช่นกัน มาสร้างความสุขกันในวันนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่สุขยิ่งขึ้นขึ้นไปดีกว่าไหมครับ